สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ระหว่างที่ครูยังบ่เปิดเพลงเราจอบถ่ายเอา จักหน่อยจักหน่อย เน้นน้องๆเน้นบางส่วนอยู่บนเวทีบางส่วนอยู่ข้างล่างก็มาจอบเอาจักหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยน้องก้องก้องสมุทรเป็นจังไหนคะใกล้เปิดวงแล้วความพร้อมในการร้องเรื่องเสียงเฮาเรื่องเต้น
เรื่องเสียงก็พร้อมอยู่ครับ แต่เรื่องความความจำนี่แหละ
จำจำเนื้อบ่ไม่จำท่าเต้น
ความ แม่น หลายอย่างเลยครับ
นะ <laughs> ทั้งเต้นทั้งอันร้องตีกันว้ายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หลายอย่าง
ไปค่ะพี่น้องทำภารกิจสามหนุ่มสามมุมมีภารกิจวันนี้ไปเก็บขยะค่ะพี่น้องเฮ็ดเว้นว่าซั่น เพิ่นย่างนำหารถซาเล้ง หาจังหวะถ่ายยากค่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงคลิปก็สิตัดไปตัดมาบ่ต่อเนื่อง <laughs> มีเวรมีกรรมมื้อนี้เฮ็ดเวรน่ะ
ไม่ไม่ครับ พ่วงข้างครับ
เพิ่นเอาไปใส่บ่แม่นอยู่หมู่เก้าพุ่นติ
บาย
นี่มันอยู่บ้าน
อิหยังอะ
ถ้าเชื่อปะ
เอารถเข็นรถเข็น
เออเออ
รถเข็นรถเข็น
อย่าว่าถือถุงขยะมันรั่วน้ำมันย่อย
อืม
ไก่เนาะ
มันสิเออมันไกล
โอเคครับ
ขนาดก็
ไอ้พี่เดิน
ไปเก็บขยะ
น้องๆทุกคนต้องกล้าหาญ
โอ้มีรถเข็นอยู่หั่นนี่รถเข็นผัก
ใส่กล่องเลยเอากล่องขึ้น
<laughs> เออ
เออเดี๋ยวเขียนให้ดู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
เอาเมื่อบานด้วยเหรอ
ผมไม่บาด
โอ้โอ้โอ้นี่ล่ะตลกวงสอง เปื่อนบ่นั่นเสือขาวเด้นั่น เออเออคือคือคือเออโอ้ขี้ดื้อหลาย โอ้ยไปออกกำลังกาย สภาพเนาะ สามหนุ่มสามมุมก็ได้
อันนี้อันนี้แบบว่าอันนี้หรือเปล่า อุ้ยไปแพ้ไหน
<laughs> อย่าอย่าเบรกกระทันหันเด้อ
มาเสียบเลยติ
<laughs> เบิ่งดีเลยล่ะสิหัวรอก่อนจั่งค่อยซอยเด้
ที่ไม่มีอะไรมากที่จะบอกน้องๆมีอย่างเดียวคือใจเย็น
โอ้ เพลงอ่ะสิได้ตัดคลิป
ไอมูไอมู
เออ เอาพี่น้องคลิปตัดไปตัดมาย้อนว่าเปิดเพลงลิขสิทธิ์ของวงนะคะพี่น้องเอาเบิ่งบาดนี้เพิ่นไปนำหารถซาเล้งจนว่าได้ เอาไปจ้า สามหนุ่ม ถอยดากถอยดากว่ามีเกียร์ถอย ได้เข็นเอา สุดยอดเลยทำเวรทำเวรเก็บขยะสามหนุ่มสามมุม เอาพี่น้องเดี๋ยวกลับมาให้เปิดให้เบิ่งไหม มาแล้วค่ะพี่น้องซิ่งมาแล้วค่ะ ถิ่มขยะเรียบร้อยแล้ว มาดพระเอกแม่ขับรถคือทางยากนะโอ้โอ้ส้นส้นโอ้เหยียบตีน
อะไรอย่างเนี้ยเบิ่งกัน ขยะเฮีย
<laughs>
ขยะเฮียใส่ไหม
โอ้ขยะเหี้ย
บักเฟียมยก
มีมันสิเหม็นของเพิ่นบ่เนี่ย
บักเฟียมยกอัน
เบิ่งเปียก
สอบดำ มันนั่งอยู่นี่มันยกหัวมาแตกหัวเลย
เออ <laughs> ก็เลยได้ขับทางยาก
ว่าใครอยู่ผมมาอยู่นี่นะผมอยู่นี่มันขาดผมเลยอ่ะ
เอ้ยอันแม่ค้าว่าผู้หล่อๆก็ได้เก็บขยะพะนะเหม็นกุยบัดเนี่ยกลับมาเอ้ยพากันหล่อๆเหม็นเบิดแล้วบาดเนี่ยขยะเหียใส่
บ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ดครับ
เมื่อ
เป็นเจ้าของ ซอยกันครับซอยกัน
บ้าเป็นคนดีเป็นคนดี
เทียแรกกันนี่เทียแรก
เทียแรก
เทียแรกครับ
เนี่ยล่ะเวรกรรมหัวแต่เฮ็ดเทียแรกหมู่ก็เห็นเบิดแล้วเออเฮ็ดซอยกันเพื่อความสะอาดนะคะว่า โอ้ยเอาพี่น้องถ่ายไปหน้าเวทีก็บ่ได้เอากำลังซื้อของกับน้องฟ้าใส กินหยังเนี่ยเช้านี้
นมสดกับมาม่าค่ะ
นมสดกับมาม่าตอนนี้เก้าโมงกว่า
สดร้อนๆให้มัน
เออให้มันสดชื่นเนาะมันฝนตกอากาศเย็น
นางเอกยังบ่ตื่นนางเอกยังบ่ตื่น
บ่ทันได้ชื่นปานใดเอาเป็นตัดไปตัดมาเนาะพี่น้องคลิปก็ช่วยเบิ่งแหน่เด้อเพราะว่ามันถ่ายยากจักหน่อยหนึ่งเพิ่นกำลังซ้อมอยู่เทิงเวที เสียงเพลงเปิดแหน่อิหยังแหน่มันก็ถ่ายบ่ได้เอาทำหน้าที่เติมน้ำต่อ เติมไปน้ำ
ยังยังครับพอพอดี
เฮ็ดเวรนี่มีเฮ็ดหยังแหน่เก็บขยะกับเติมน้ำ
เติมน้ำครับ
เติมน้ำดื่ม
ทิ้งขยะและเก็บขยะรอบๆรอบๆด้าน
แต่ว่าไม่ได้ขัดห้องน้ำขัดส้วมกับ
ไม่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 
วงหนึ่งใช่ไหมไม่ได้ทำเออ
ถ้าคัดก็คัดแล้วอยู่นี่กำลังสดแห้งอยู่นี่
คือสด
อิหยังคือสดแฮง
ร่างกายแบบพร้อมครับ
มีขยะ
อ๋อเฟรชเฟรชเฟรช
ขยะมันสด
สดแห้งอยู่
สดกำลังไปล้างมือมาไปไหนขยะน่ะ
เอา ฮะ
อันมือมันล้างบัดนี้มาเติมน้ำกินบัดนี้เออกินแซ่บเลย
พอยังก็ พอยังก็
ปลาสันโอ้ย
ไม่ผมไม่อยาก
ไปชวนเนาะผมหลีกมาผิดพอดีผมเลยยกขามมา
เออ
ถามมา
อันนี้ยังแตกพั่วอยู่เนาะปวดแบบ
ผู้ กับ
มันหนัก
น้ำพุ่งตัว
กับบักคิวมันสิแตกพัวดอก
เออ
ที่แบบ ที่ก็แตก
ไปสิโยนเข้าไปแน่นั่นไหมแต่แบบพี่แมงขวมไหมจริงปะ
รวมเลยยก
ขวมเลยว่าจัน
ดีตัวคนมาอยู่ทั้งรถน่ะ
เรียบร้อยแล้วก็บ่กล้ามาแล้วก็ย่างเมื่อ
<laughs> ม่วนกรุบเลย นั่งนั่งอยู่บัดนี้ก็แมงวันตอมนี่หูเลยเด้
เออ
<laughs> เอาซอยกันเติมน้ำค่ะพี่น้อง
ปกติเขาอยากเฮงเนี่ยมาเขาบ่เคยเห็นกันนะ
ปกติเขาจะเอากอกออก
บอก
เอาก๊อกออก เอาเติมน้ำในบัดนี้เอาก๊อกออก
ว่าอันนี้บ่บ่
เออเอากอกออกมาเติมทั้งนี้ เปิดฟ้าว่ะ
ไขกุญแจบ่ได้ ไขได้บ่
หรือแมนวะ
เมื่อก่อนที่อ่านเหวมานี่
ไชน่า
เอามานี่
ไชน่า
เทียบตัว ภาษาอังกฤษใส่กันได้
ของขาได้นี่
เอาซอยกันเบิ่ง
ไชน่า
ใช่น่ะเนี่ยอันนี้มันบ่แม่นใช่น่ะนะ เอ็ม อาร์ พี แม่นี่แม่
เออ
ไอเอ็ม
อันนี้กับ เอ็ม อาร์ พี คือกัน
ไปไปถามซอกุ้งมึงไป
เพิ่นนั่นเขามอไซค์ไปใส่
โอ้ซอกุ้งบ่อยู่
ถ้าขับรถเครื่องไปใช้บ่ครับ ได้
อันนี้กล้องแง่ผ่านเลยคนอื่นก็คือเบิร์ดซินแล้ว
แม่บาดเนี่ยกุญแจอย่าหักเด้อ จั่งซี้ล่ะ
เข้าได้ด้วย
ยามหมู่มาเฮ็ดบ่มาเฮ็ดนำหมู่เลยบ่รู้เรื่องเขาอันอันใดบันใดน่ะ เออ
เดี๋ยวขึ้นใช่
พระเอกฟิล์มพร้อมไปพระเอกฟิล์มใกล้เปิดวงแล้วเนี่ยพร้อมไป
เกินร้อยครับบอกเลย
เกินร้อยอุ้ยสุดยอดเลย
ก็พร้อมครับพร้อมว่าเราลดน้ำหนักมาแบบว่าเพื่อใส่ชุด
เออ
หล่อๆเท่ๆอะนะ
ไอ้หล่อๆเท่ๆใครในก็อาเฮาอยู่เนาะอาเฮาตัดสุดเพชรบ่ได้ปีเนี่ยบ่ได้ใช้เหลี่ยมๆนำเขาเลย
<laughs> เพิ่นเป็นเปลือยแต่เพิ่นเป็นเปลือย
เป็นเปื่อยเออ เลยบ่ได้เปลียงเงินตัดสุดเพชรนำเขาจ้อย
แต่มาสองสามชุดโอ้ยเสียดายว่าซั่น
เออใส่ขึ้นเตยล้าเนี่ยให้เราเหลี่ยมแน่ละให้เหลี่ยมนำหมู่แน่พะนะอืม
เพิ่นว่าสิไปซื้อ
อาฮอดดีเออ
ซื้อเพชรซื้อคริสตัลมาติดใส่ชุดชีเปลือยเพิ่น <laughs>